มอบให้ผมมานะครับ ก็ต้องบอกว่าความโชคดีของการทำรายการ ทาง พระพุทธศาสนาทำรายการเกี่ยวกับวัดกับวาครับเกี่ยวกับเรื่องพระต่างๆด้วยความตั้งใจศรัทธา สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับวันนี้เช้าสบายๆ ฝนปล่อยๆมานิดหน่อยครับ ปลายเดือนมกรานะครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับผม มีสิ่งดีๆมาฝากทุกท่านแน่นอนครับเป็นสิริมงคลอย่างตามภาพที่ท่านเห็นก็คือ นะครับเสือ วัดปริวาสนะครับ ต้องบอกว่าเสือรุ่นนี้เป็นรุ่นของหลวงพ่อสมชายนะครับซึ่ง ท่านก็เมตตาบารมีมากๆทีเดียวนะครับ ขอบคุณครับ เฮียเฮียป๊อกนะครับเฮียป๊อกครับมามอบให้ผมเป็นการสวัสดีปีใหม่ของผมนะครับ ผมก็เลยนำมา ให้ท่านเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ และผู้ศรัทธาในบารมีของหลวงปู่บงหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าแบบนี้สวยงามมากๆเลยนะครับเป็นหน้าเสือแล้วก็หลวงพ่อท่านนั่งอยู่ ของผมได้อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ ถูกใจเด็กวัดมากเลยครับเนื้อทองฝาบาทนะครับ ด้านหลังก็นะครับ ด้านหลังก็เป็นยันครับสวยงามมากๆเลยออกแบบได้ สวยจริงๆนะครับออกแบบได้ถูกใจ ถูกใจจริงๆนะครับสำหรับผู้ที่รักของ สำหรับผู้ที่ สะสมนะครับเสือของวัดปริวาสไม่ว่าจะเป็นบารมีหลวงปู่วง หรือปัจจุบันนี้เป็นของหลวงพ่อสมชายนะครับ ต้องบอกว่าหลายปีก่อนผมได้รับมอบเสือ นะครับรุ่นหกของหลวงปู่วงนะครับสององค์ด้วยกัน นะครับสององค์ด้วยกันจากท่านอาจารย์จรัญนะครับมอบให้ผมมานะครับ ก็ต้องบอกว่าความโชคดีของการทำรายการ ทาง พระพุทธศาสนาทำรายการเกี่ยวกับวัดกับวาครับเกี่ยวกับเรื่องพระต่างๆด้วยความตั้งใจศรัทธา อันนี้ก็นำมาสู่ ที่ผมจะได้พบปะสิ่งดีๆเป็นสิริมงคลเสมอๆนะครับแล้วก็จะมีท่านอาจารย์หลายๆท่าน มอบสิ่งเหล่านี้ให้ผมนะครับก็บิ๊กแอดไปรับเงินรับทองรับอะไรนี่บิ๊กแอดก็ อ่าก็ อาจารย์ท่านต่างๆก็บอกเอ้างั้นมอบพระให้เป็นสิริมงคลนะ